Speed 60แอมป์120แอมป์อะไรเงี้ยมัน
ครับ มันคือการจ่ายไฟพูดง่ายๆก็คือมิลลิแอมสูงดีไหมดี
สำคัญไหมครับพี่
นะครับจริงๆอ่ะผมอ่ะ แล้วแต่คนนะบางคนก็จะบอกว่ามิลลิแอมต่ำ เล่นแค่นี้พอแล้วเล่น60พอเล่น120ลดแรงไป
อืมฮึ
ใช่ แต่ผมแนะนำส่วนมากผมจะแนะนำถ้ามีตังค์120 120เลย
จบเลย
ใช่80 80ไปเลยเพราะอะไรหนึ่ง
ครับ
บอกไว้เลยว่าคนเล่น RC ไม่ได้เล่นรถคันเดียว
มีเหตุผลใช่ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นโครงนี้เล่นแล้วชินแล้วเบื่อแล้วซื้อโครงมาใหม่ ย้ายชุดไฟลงไม่ต้องเสียตังค์
อ๋อ
อันนี้เป็นข้อที่ทุกคนยังไม่ได้คิด คือหนึ่งเอาง่ายสมมุติคันนี้ใส่120เลยทุกคนบอกโอ้ใส่45ก็เหลือใช่แต่ถ้าถามว่าใส่120ไป
ครับ
เราปรับ trim ที่รีโมทได้
อืม
พอ50 60 80เราไม่จำเป็นต้องอย่างเล่นรถทุกคนจะบอกว่าแรงไป
ปรับได้
แต่ทุกคนกำสูงหมด มันก็แรงสิ
อ่ะครับ
เพราะฉะนั้นเรา limit drop ลงมา
อือฮึ
พอ limit drop ลงมาเนี่ยข้อได้เปรียบของ speed คืออะไรเหมือนเราทำงาน 100% speed 100% เราทำงานแค่40
ครับ
50มันยืดอายุการใช้งานของ speed ออกไปได้
อืมอย่างนี้นี่เอง
มันยืดออกไปได้แล้วก็ทำงานแค่น้อยเสร็จแล้วสมมุติว่าคันนี้เราอาจจะเป็นแมกมาหรือลาวา เราย้าย speed 120ไปใส่โป้ง
และไอ้พวกมอเตอร์เงี้ยครับมันต้อง
ก็ได้
ถ้าเกิดเป็นพวกแมกมาเงี้ย
ก็ 3660 ก็ได้
ไม่ ไม่สามารถเอามาใส่ในอันนี้ได้
ได้ไหมได้
ถ้า
V2 ใส่ได้เพราะว่าเป็น36ตัวนี้เป็น550 ก็คือไซส์เดียวกับ3660เลย
ครับ ครับ อืม
ประมาณนี้